สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้าตายายทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Chawalit danny และก็มาอยู่ในรายการอยากไปเที่ยวจังเลย ไม่ก็ทำคลิปครอบครัวนะครับ ซึ่งสภาพก็ ไม่ครอบครัวเท่าไหร่ ซึ่งรายการนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับผมแต่ยังคิดไม่ออกนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยว่า คือผมไม่ได้มาเที่ยวครอบครัวนะครับ คือผมมาทัศนทัศนศึกษานะครับผม โอ้ พูดถูกไหมเนี่ย ซึ่งไอ้ทัศนทัศนศึกษาที่เราจะไปก็คือ เป็น อุทยานหรือไม่ก็ คืออาจจะเป็นอุทยานแหละที่จังหวัดเลยนะครับผมนะ ซึ่งมาดูกันว่าเราเจออะไรกันนะครับผมตอนนั้นตัดภาพ นี่เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับผมซึ่งสถานที่ที่เราอยู่ก็คือโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภูผาเต้นะครับผมจังหวัดเลย ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงที่ เตรียมตัวอยู่นะครับผมนะคือรอให้ มากันครบนะครับผมก่อนจะไปกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น บริเวณต่างๆของ ที่นี่นะครับผมก็มีเวที ก็เก้าอี้ที่เป็นฟางก็ รถ รถน่าจะ รถทัวร์นะฮะของที่นี่นะครับผมส่วนก่อนจะไปก็ มองบริเวณนี้ฮะ โอ้โห มันได้ยินเสียงไหมเนี่ยโอเคซึ่งรถทัวร์ที่เราเห็นมาเมื่อกี้ก็ผมก็คือรถแทรกเตอร์นะครับที่แบบว่ามี ที่นั่งนะครับผม ซึ่งก็เราก็จะไปกันแล้วนะครับ สรุปคือจะย้ายที่นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มไปกันแล้วนะครับ งั้นก็ได้เวลาคลิป โอเคดูจากทรงคาดว่า อาจอาจมีสิทธิ์ไปต่อหรือเปล่านะครับผมแต่ให้มาดูตรงนี้ฮะตรงนี้ก็คือ ฟูจิเมืองเลยนะครับผมนะ ซึ่งเห็นอะไรไกลๆไหม ซึ่งคือผมไม่รู้ว่า เห็นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมเห็นอยู่นะฮะโอเคเห็นละเห็นละ โอเคครับคนดูเหมือนว่าจะมีการไปต่อนะครับแต่ที่รู้ๆก็คือ เสียงรถแทรกเตอร์ดังมาก ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่สองนะครับผมนะ ซึ่งเรายังคงอยู่ที่เราคงเห็นฟูจิเมืองเลยเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมก็คือ ชิงช้า นี่เรามาถึงจุดสามแล้วนะครับผมนะหรือจุดสูงสุดนั่นเอง ซึ่ง ซึ่งเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผมนะ เราก็จะเห็นแบบว่าพวกเป็นดอกที่ทำจาก ใบสากหรือ เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูล ซึ่งนี่คือจุดสูงสุดที่เราเห็น นะครับผมนะงั้น ข้ามกัน เอ่อคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่า มันจะยังไม่สุด มันจะยังไม่สุดอ่ะจริง โอ้โห สภาพบันได นี่นึกถึง ตอนผมไปดูไปภูกระดึงเลยเนี่ย โอ้ นี่ก็คือจุดสูงสุดของภูผาเปาะนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยสูงเท่าภูกระดึงเท่าไหร่ นะฮะคือภูกระดึงอ่ะมันแบบว่ามีพวกหินแล้วก็ แบบทางชันด้วยไง ก็เลยแบบไม่ก็เท่าไหร่ นะ ก็เราก็ยังเห็น ฟูจิเหมือนเดิมนะครับผม และนี่คือรอบๆแล้ว โอเคตอนนี้หาที่แบบลมๆให้มองเห็นหน้าตัวเองแล้วนะครับผมซึ่งภาพรวมอาจจะ มีเท่านี้นะครับผมนะ ซึ่งผมอาจจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติม นะครับผมนะคือแบบถ้าขาดอะไรบางอย่างนะ และอย่างสุดท้ายก็คือป้ายที่แบบ ชี้ภูเขาในแต่ละที่นะครับผมซึ่ง นี่คืออันนี้ป้ายภูกระดึงนะฮะซึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นว่าภูเขาแบบเป็นแบบลางๆยาวๆนะครับผมนะ คือจากประสบการณ์อ่ะคือถ้าเป็นลูกด้านหน้าคงเป็นงี้หรอก ทั้งหมดของที่นี่ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมนะต่อไปเราจะไปที่ หินผางามนะครับผมนะตามแบบว่าใบกำหนดการที่บอกไว้นะ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผมนะงั้นไป นี่เราก็มาถึงหินผางามแล้วนะผมนะซึ่งสิ่งที่ เห็นอยู่ด้านหน้าคือน้ำตกที่แบบ ออก ที่แบบตกลงมาแบบน้อยนะครับผม อีกส่วนตรงนี้ก็เป็นป้ายนะครับ จะเห็นได้ว่า บริเวณที่เห็นก็แบบ เป็นแบบหินที่แบบเหมือนแบบเหมือนกำลังจะแตก แต่ว่าแบบมันซ้อนกันนะครับผม แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งฮะ นี่ครับผมอีกจุดหนึ่งซึ่งลักษณะเป็นแบบว่า โพรง แบบ เป็นอุโมงค์ถ้ำแบบว่า เออเป็นประตูประตูถ้ำ ว่าเอางั้นแล้วกันนะฮะ ก็ด้านนอกก็แบบ โอ้โห ซึ่ง ตามบริเวณนี้ฮะ นี่ผมก็ออกมาจากประตูถ้ำก่อนนะครับผมนะซึ่งโอ้โหแสง แสงแยงซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับผมนะแถวก็บริเวณนี้นะครับ ก็ งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม งั้นไปที่โต๊ะ นี่ผมก็ ทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับผมนะซึ่งอาหารเที่ยงที่กินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมซึ่งจุดที่ผม ยืนยืนบนนี้ก็คือผาหินงาม แบบว่าเป็นที่จริงๆนะครับผมนะซึ่ง เพิ่งมากับไอ้พวกรถที่อยู่ด้านหลังผมนะครับผม ซึ่งทางที่เราจะไปคือตรงนี้เลยครับ นี่คือเส้นทางที่เราจะไปกันนะผมซึ่งผมอาจจะต้องแบบว่าสคิปไป ไปจุดสิ้นสุดเลยนะครับผมเพราะนั้นไปกันมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม เรามาถึงแล้ว โอเคเราอยู่อะไรเนี่ย เราไปดูใกล้ๆแป๊บ คุ้มหมิงเมืองไทย โอเคนะครับผม คือไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าแต่ ดูภูเขาดิ โอ้โห โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วว่าไอหิน ผาผางามก็คือคุ้ม หินเมืองเมืองเลยที่ผมแบบไปถ่ายมาเมื่อกี้นะครับผมซึ่งประมาณเขาว่าถึงแล้วนั่นเอง นะฮะคุณผู้ชมครับคือด้านด้านอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นหินป่านะครับผมนะซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ซึ่ง เอาเป็นว่าคือที่เรามาคือมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ลงเขากันแล้วนะครับงั้นไป ลงมาถึงแล้ว โอ้ย มันเสียวไปขึ้นรถกันเลยจ้ะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดจุดที่คิดว่าจะเป็นสุดท้ายนะครับผมก็คือน้ำตกเพียงดินนะครับผมนะ ซึ่งสามารถสาเหตุที่ผมบอกว่าสุดท้ายก็คือ คือตอนเนี้ย เวลา ก็ใกล้จะแบบต้องกลับแล้วนะครับผมนี่ฮะ บรรยากาศทั้งหมดของน้ำตกเพียงดินนะครับผมนะ ซึ่งคงถ่ายอะไรไม่เยอะหรือพูดอะไรไม่เยอะนะฮะเพราะว่า คงต้อง กลับกันแล้วนะครับผมนะ ซึ่ง คงมีประมาณนี้แล้วก็ขึ้นไปกันเลยนะครับผมนะ ของสถานที่นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมงั้นได้เวลารีบ รีบไปที่รถแล้วก็กลับ กลับกันนะครับผม ผมว่าคงถึงนะ ก็กลับมาแล้วนะครับผมนะกลับที่โรงเรียนแล้วนะครับผมซึ่งเรากลับเวลาในหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับผม โอ้โหยังมืดและนี่ก็คือเวลาจะจบคลิปกันแล้วนะครับผมนะถ้าชอบก็ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับผมนะแล้วถ้าหากว่ามีแบบว่าคำแนะนำเกี่ยว กับการปรับปรุงแล้วก็การตัดต่อก็ ก็เม้นมาด้วยนะครับผมจะได้ จะได้แบบว่ามาพัฒนานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ